อาเดรียน ราบิโอ ปฏิเสธข้อเสนอลิเวอร์พูลเตรียมย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาเดรียน ราบิโอกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจากไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสได้ และกำลังรอรับฟังข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับจุดหมายปลายทางใหม่ของเขา ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวราบิโอไปร่วมทัพ โดยนักเตะเองเคยเผยว่าเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลในสมัยเด็กทำให้แฟนบอลต่างมีความหวังในการคว้าตัวเขามาร่วมทีม อย่างไรก็ตาม ทีมทอล์กรายงานว่าข้อเสนอจากทางหงส์แดง ถูกราบิโอปฏิเสธไปแล้ว โดยเชื่อว่าเขาต้องการย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า ทั้งนี้ คุณแม่ของราบิโอ ที่รับหน้าที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัว กำลังพยายามหาข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับลูกชายในการย้ายทีม และรวมถึงสัญญาผลตอบแทนที่ดีที่สุด ที่เขาจะได้รับ การย้ายทีมของราบิโอไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับทีมปีศาจแดง ที่กำลังมองหากองกลางคุณภาพ มาเสริมทัพให้กับทีมในฤดูกาลใหม่